สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 29 มกราคม 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวนะครับเกี่ยวกับทางทหารว้าแดงนะครับได้รุกล้ำชายแดนไทยในพื้นที่ด้านเวียงแหงเพิ่มอีกนะครับ เรื่องนี้ทางนายรังสิมันต์ โรมนะครับได้นำ กมธ. ความมั่นคงลงพื้นที่นะครับ เผยกลไกชายแดนประท้วงแล้ว แต่ว่ายังไม่ถอนฐานทัพออกจากพื้นที่นะครับ ส่วนในพื้นที่ห้วยน้ำดังนะครับ ว้าแดงยังคงยึดหนองหลงไว้แน่น แม้เจรจากันแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ก็เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ก็ยังคงติดตามกันกับข่าวเรื่องนี้อยู่นะครับ ว่าจนถึงขณะนี้นะครับก็เป็นเวลาเดือนกว่าหรือประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ เมื่อในวันที่ 27 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ นายรังสิมันต์ โรม ประธานคณะกรรมาธิการ กมธ. นะครับ ความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎร ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กว่า ได้นำ กมธ. ความมั่นคง เดินทางลงพื้นที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ และเข้าไปยังฐานปฏิบัติการบ้านแปกแซม เพื่อดูพื้นที่กรณีฐานทัพว้าแดง กองทัพแห่งสหรัฐว้า หรือ UWSA ล้ำเข้ามาในเขตแดนอธิปไตยของไทยนะครับ ซึ่งเห็นชัดเจนในบริเวณสันปันน้ำที่มองเห็นฐานกองกำลังว้าแดงตั้งอยู่ ซึ่งเราได้รับข้อมูลว่าที่ผ่านมาได้มีการใช้กลไกชายแดนต่างๆ ในการประท้วง แต่ก็ยังไม่มีการการันตีได้ว่าทางกลุ่มว้าแดงนั้นจะถอนฐานทัพออกจากเขตชายแดนไทยไปนะครับ นายรังสิมันต์ โรม ระบุว่า นอกจากนี้ในจุดผ่อนปรนช่องทางกิ่วผาวอก อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นจุดที่ภาคเอกชนและท้องถิ่นให้ข้อมูลว่า ศักยภาพด้านการค้าและการท่องเที่ยวที่จะทำให้เกิดการนำเข้าส่งออกสินค้า เป็นช่องทางทำมาค้าขายของคนในพื้นที่ แต่เนื่องจากเมียนมายังประสบปัญหาด้านความมั่นคง และปัจจุบันรัฐบาลทหารเมียนมายังไม่สามารถเจรจากับว้าแดงด้วยตนเองได้ ทำให้การดำเนินการยกระดับจุดผ่อนปรนยังไม่มีความคืบหน้านะครับ กมธ. ความมั่นคงนะครับยังมีความกังวลต่อปัญหาการลักลอบขนยาเสพติดจากชนกลุ่มน้อย และการหลบหนีเข้าเมืองตามช่องทางธรรมชาติ เราได้รับทราบถึงข้อจำกัดทั้งในด้านการบริหารจัดการขึ้นทะเบียน และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสำรวจและป้องกันชายแดนอย่างครอบคลุมมากขึ้น การลงพื้นที่ครั้งนี้เราเห็นถึงผลกระทบจากการไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองของเมียนมา และการขยายพื้นที่ของกองกำลังว้าแดง ที่ส่งผลต่อพื้นที่ชายแดนไทย เป็นภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ ซึ่งทาง กมธ. จะนำข้อมูลปัญหาและอุปสรรคจากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ไปเสนอแนะเชิงนโยบายต่อไป นายรังสิมันต์ โรม ระบุนะครับ ในขณะที่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงชายแดนเปิดเผยถึงความคืบหน้าถึงกรณีที่กองกำลังว้าได้รุกล้ำพื้นที่หนองหลง ในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ว่าในขณะนี้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายแต่อย่างใด แม้ที่ผ่านมาจะมีการเจรจาในทางลับ ระหว่างทหารไทยและทหารว้าแล้วก็ตาม แต่ยังไม่มีความชัดเจนในภาพใหญ่ เพียงแค่ทหารว้ารับปากว่าจะเพิกถอนฐานในบางจุดเท่านั้น ทั้งๆ ที่ยังมีอีกหลายจุดที่ทหารว้ารุกล้ำเข้ามา ทั้งนี้ทหารไทยในพื้นที่ชายแดนและเผชิญหน้าอยู่กับกองกำลังว้าอยู่ค่อนข้างอึดอัด เนื่องจากยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลไทยและผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่รับผิดชอบ ทำให้ไม่มีใครกล้าผลักดันกองกำลังว้าแดงที่รุกล้ำออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ในระยะเวลาเดือนกว่าหรือประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ที่ทางทหารไทยและทหารว้าแดงได้มีการเจรจากันนะครับ จะเห็นได้ว่าในการเจรจากันนั้นยังไม่มีท่าทีที่ทหารว้าแดงจะถอนกำลังพลออกไปนะครับ